สวัสดีค่ะอันนี้เป็นที่ปรับไซส์ที่คุยกันในเพจนะคะอันนี้จากของญี่ปุ่น วิธีการใช้ก็คือเราตัด เอาคีมเนี่ยหรือกรรไกรเนี่ยตัดขอบตัวนี้ออกมา เริ่มต้นเนี่ยลองเอาแหวนวัดก่อนว่าแหวนตัวนี้เหมาะกับก้านขนาดไหน เนี่ยค่ะ พอได้ตัวเนี่ยตัวนี้หลวมไป อย่างนั้นเนี้ยพอดี พอดีปุ๊บมันจะมีสองแบบก็คือแบบโปร่งกับแบบตัวไม่โปร่งมาก อันนี้มันก็คืออมความชื้น คือใส่แล้วอับหรือไม่อับ คราวนี้พอได้แล้วเนี่ย เราก็เอามาวางแบบนี้ค่ะ แล้วก็มันจะจับไว้อย่างนี้ประมาณนี้ มันก็คือลดเส้นผ่าศูนย์กลาง นะคะ แล้วก็เอานิ้วสอดเข้าไปเลย คราวนี้มันจะไม่หลุดละ เนี่ยขยับได้ เพราะฉะนั้น เวลาเราใส่อยู่ในนิ้วมันจะไม่หลุด ก็จะลดได้ แล้วก็เอาถอดเวลาสมมติหน้าหนาว นิ้วจะหด ก็เอาเนี่ยมาใส่ได้ มันก็ปรับ 1-3 ไซส์กำลังดี ถ้าเกินกว่านี้มันจะไม่เหมาะนะคะ ถ้าเกิดเสร็จแล้วไม่ใช้วงนี้ช่วงนี้เบื่อเปลี่ยนวงอื่นก็เอาเนี้ยไปใช้ได้อีก ในชุดมี6ชิ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ